ช่วงต้นปีแบบนี้เกาะต่างๆในท้องทะเลตราดกำลังสวยใส เหมาะแก่การท่องเที่ยวเป็นที่สุด ในวันนี้เราจะพามายังเกาะขาม เกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้กับเกาะหมากจังหวัดตราด และมีความสวยงามจนได้ชื่อว่าเป็นไข่มุกมรกตแห่งทะเลตราดเลยทีเดียว เกาะขามเป็นเกาะส่วนตัวเล็กๆที่ตั้งอยู่ห่างจากเกาะหมากเพียงประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น โดยเกาะจะอยู่ตรงข้ามกับอ่าวสวนใหญ่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะหมาก ความโดดเด่นที่เห็นได้ชัดเจนบนเกาะขามนี้ก็คือหาดทรายขาวงามละเอียด กับน้ำทะเลที่ใสแจ๋วสงบนิ่งราวกับสระว่ายน้ำ ชวนให้ลงไปแหวกว่ายกันให้สบายอารมณ์
มาแล้วใช่ไหมครับ โอเค
เกาะขามยังมีทัศนียภาพสุดเก๋ ด้วยหินภูเขาไฟสีดำก้อนกลมๆในน้ำทะเลหน้าหาด ที่กระจายอยู่โดยรอบเกาะ
โหกลิ่นสโมกมาแล้วว่ะ นี่มาขวางตรงนี้เลยเนี่ย ติดที่บังแดดนะ มาครับ
การเดินทางไปยังเกาะขามก็ไม่ยากเลยค่ะ โดยคนที่มาเที่ยวเกาะหมากแล้วอยากข้ามมาที่เกาะขาม ก็สามารถสอบถามกับทางโรงแรมที่พักของตัวเองได้เลย โดยจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อคน เป็นค่าเรือรับส่งและค่าขึ้นเกาะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีจากอ่าวสวนใหญ่ก็จะมาถึงเกาะขามแล้ว หรือใครพักที่โรงแรมรีสอร์ทที่อ่าวสวนใหญ่ หากมีเรือคายักพร้อมก็สามารถพายข้ามมาเองที่เกาะขามได้เลย โดยเสียค่าขึ้นเกาะ สองร้อย บาท และนำไปแลกซื้อเครื่องดื่มได้หนึ่งอย่างบนเกาะ ใครที่คิดถึงน้ำทะเลใสๆ หาดทรายขาวสวยแบบนี้ อย่าลืมมาเที่ยวที่เกาะขามทะเลตราดกันนะคะ